วิธีปะทุแรงปรารถนาให้คุณเป็นที่ต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือการสร้างจินตภาพค่ะ สร้างจินตภาพเรื่องนี้สำคัญครูจะบอกให้ว่าทำไมคุณถึงไม่เคยสำเร็จในความสัมพันธ์สักที ว่าทำไมคุณถึงทำให้ผู้ชายรักคุณไม่ได้สักที ทั้งทั้งที่คำว่ารักมันดูเหมือนง่ายมาก แล้วพวกคุณก็คิดว่ามันง่ายมากในการเข้าสู่ความสัมพันธ์กับใครสักคนในการที่จะรักใครสักคนมันง่ายมากเลย ในความคิดของพวกคุณมันเป็นแบบนี้มันแบบเหมือนง่ายอ่ะเหมือนการรักกันมันง่าย รักกันมันง่ายแต่เลิกกันอ่ะมันยาก เห็นไหมคะ แต่พอเข้าไปสู่ความสัมพันธ์แล้วทำไมมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดอ่ะ เพราะคุณสร้างจินตภาพให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ จินตภาพคืออะไรรู้ไหมคือสิ่งที่มันเป็นภาพในหัวของเราเหมือนเราฉายหนังภาพยนตร์ เหมือนเราฉายหนังภาพยนตร์ที่มันมีฉากใดฉากหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวของเรา แม้มันจะเป็นแค่เสี้ยววินาทีแวบเดียว มันก็คือการสร้างภาพในหัวและมันสั่นสะเทือน สามารถให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณได้จริง คุณเชื่อไหมคะ ว่าการที่คุณได้ผู้ชายที่เจ้าชู้ คุณไม่ได้มีกรรมหนักนะคะครูจะบอกให้ มันมาจากการที่คุณกำลังสร้างจินตภาพเพื่อดึงดูดคนพวกนั้น และสร้างสถานการณ์ในชีวิตของคุณให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ วิธีการคือให้ใช้เวลา สิบสอง เดือนนี้ก็คือให้จินตภาพให้ใช้จินตภาพของตนเองจินตนาการไปถึงฉากสุดท้ายในอีกหนึ่งปีข้างหน้า หรือ สิบสอง เดือนข้างหน้าว่าถ้าคุณเห็นตนเองกับคู่กับผู้ชายของคุณในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า คุณเห็นภาพอะไร และคุณอยากได้ภาพอะไรในหัวของคุณ คุณอยากเห็นชีวิตรักของคุณเป็นแบบไหน ให้จินตนาการไปถึงเดือนที่ สิบสอง มันเป็นอย่างนี้ทำไมต้องคิดไปถึงเดือนที่ สิบสอง เพราะเขาต้องการผลลัพธ์สุดท้าย ผลลัพธ์สุดท้ายของผู้หญิงคนนี้ที่ต้องการจริงๆอ่ะในความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องไปนั่งไต่ตองความคิดในหัวของตนเองให้ดี ถ้าทุกวันของคุณมีคำว่าเลิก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 มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณจะเลิกคุณสามารถตัดสินใจได้ง่ายมากเลย แต่ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี มันจะดีแบบไหน คุณอยากให้มันดีแบบไหน คุณอยากให้ความรักครั้งนี้มันสำเร็จยังไง และผู้ชายตอบสนองคุณยังไง ให้นึกถึงภาพสุดท้ายในอีกหนึ่งปีข้างหน้าที่คุณต้องการ และนึกย้อนกลับมาให้ถึงปัจจุบัน ยกตัวอย่างผู้ชายรักคุณมาก หรือผู้ชายเลิกกับเมียน้อย หรือผู้ชายรักคุณแค่คนเดียวใดๆก็แล้วแต่ นี่คืออีกหนึ่งปีข้างหน้า หรือถ้าคุณคิดว่ามันสั้นไปคุณเอาสักหกเดือน แล้วแต่คุณเลยค่ะ คุณลองจินตนาการและคุณจะบอกวิธี playback คือเล่นย้อนเล่น playback ย้อนกลับมาว่า และถ้าคุณต้องการอยากให้ความรักโรแมนติก หรือผู้ชายเลิกเจ้าชู้ได้ หรือคุณได้เป็นที่รักเป็นที่ปรารถนาหนึ่งเดียวในใจของเขาได้ คุณจะทำอะไรในแต่ละเดือน สมมติเดือนที่สิบเอ็ดนี่คือการใช้จินตภาพอยู่นะ ฟังให้ดีนะ จินตภาพถึงความโรแมนติก จินตภาพถึงสิ่งที่คุณอยากได้และ playback ย้อนกลับในเดือนที่ สิบเอ็ด คุณคิดว่าในช่วงเนี้ยคุณเห็นภาพอะไรที่มันส่งผลทำให้ความสัมพันธ์คุณโรแมนติก ที่ทำให้ผู้ชายของคุณเลิกไปยุ่งเกี่ยวกับมือที่สาม คุณคิดว่าคุณจะทำอะไร นี่เป็นการบ้านของพวกคุณนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างพูดจาดีๆกันถูกไหมฮะมองเห็นภาพที่พวกคุณแบบปัจจุบันเนี้ยพวกคุณแบบเข้าหน้ากันไม่ติดแบบแยกเขี้ยวใส่กันตลอดแต่เปลี่ยนฉากใหม่ เปลี่ยนฉากที่ว่าฉันเห็นภาพฉันฉันเห็นภาพตนเองกับผู้ชายหรือแฟนฉันหรือคู่รักของฉันกำลังคุยแบบน่ารักกันมากเลย บนโต๊ะอาหาร สร้างฉากให้มันเหมือนจริงค่ะ หรือในห้องนอนก็ได้ เห็นภาพนั้นอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง ในตอนนี้คุณอาจจะแบบทะเลาะกันอยู่อาจจะแยกบ้านกัน ถ้าคุณอยากจะให้ความรักครั้งนี้มันไปได้ คุณอยากให้ผู้ชายรักคุณจริงๆ ลองจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น ผลลัพธ์ในเดือนที่ สิบสอง มันจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะมันมีผลลัพธ์มาในแต่ละเดือน ทีเนี้ยในเดือนที่ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า คุณลองดูซิว่าจะทำอะไรดีๆให้กันได้บ้าง ถูกไหมคะ พูดจาดีๆกัน เห็นภาพตัวเองกอดกัน ไปเดทกัน ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน แบบยิ้มหัวเราะกันมากขึ้น หรือทำอาหารให้กันและกันกินแบบมุ้งมิ้ง คือมันเป็นภาพที่แบบเห็นแล้วโรแมนติกอ่ะ อันเนี้ยไอสิ่งที่พวกคุณจินตนาการในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน มันจะย้อนกลับมาในปัจจุบัน สิ่งที่คุณจะทำให้มันเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีข้างหน้า มันมาจากผลลัพธ์ที่คุณกำลังจะสร้างนะต่อไปนี้ เรื่องความสำเร็จการงานการเงินสุขภาพอยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะ ในคอร์สนี้เจ้าแห่งจิตเนรมิตชีวิตใหม่คอร์สนี้นะคะ สอนจิตวิญญาณขั้นสูง สอนนั่งสมาธิขั้นอัลฟาด้วย แล้วครูบอกเลยความสัมพันธ์เริ่มต้นจากตรงนี้เช่นกันเนี่ยคอร์สนี้ครูที่สอนให้มั่งคั่งทุกด้าน วิธีการจะทำยังไง ที่จะทำให้คุณสร้างจินตภาพในหัวได้ถูกไหมคะหมายความว่าคุณจะทำให้ผลเกิดได้อย่างไร ถ้าคุณไม่มีเหตุ ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการผลแบบนี้ แล้วคุณจะสร้างเหตุยังไงนะคะ วิธีการก็คือคอร์ส Love เท็น เอ็กซ์ จะสอนเป็นวิธีการปฏิบัติในโลกภายนอก เสริมกำลังเข้าไปอีกจากโลกภายใน โลกภายในจะสั่งการให้คุณมีการปฏิบัติการที่ดี แล้วคุณก็เสริมด้วยวิธีการปฏิบัติในโลกภายนอก สิ่งที่ผู้ชายสัมผัสได้ เพราะผู้ชายเข้าไปนั่งในทางในของคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าศูนย์ปฏิบัติการใหญ่ มันต้องสั่งการคุณก่อนให้คุณปฏิบัติแบบนี้เพื่อให้ผู้ชายสัมผัสได้